เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับ จากกรมการขนส่งทางบก เขาเปิดให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการจะต่อใบอนุญาตขับรถนะครับ โดยเขามีการอำนวยความสะดวกให้อบรมภาคทฤษฎีผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็นำผลการอบรมเนี่ยนะครับ ไปใช้ในการต่อใบอนุญาตขับรถได้เลยนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยกรมการขนส่งทางบกนะครับเขามีการอำนวยความสะดวกให้อบรมภาคทฤษฎีผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์ www.dlt-elearning.com ที่หน้าจอนะครับสำหรับนำมาประกอบกันขอต่อใบอนุญาตขับรถ ประกอบด้วย 3 หัวข้อนะครับ 1 ก็คือการอบรมต่อใบอนุญาตขับรถ ส่วนบุคคล รถยนต์ รถ3ล้อ รถจักรยานยนต์ ใช้เวลาอบรม 1 ชั่วโมงสำหรับใบอนุญาตขับรถชนิดส่วนบุคคล 5 ปี ต่ออายุล่วงหน้า 90 วัน หรือสิ้นสุดไม่เกิน 1 ปีนะครับ ถ้าเป็นกรณีใบอนุญาตขับรถชนิดชั่วคราว 2 ปีเนี่ยไม่ต้องอบรม 2. การอบรมต่ออายุใบอนุญาตขับรถขนส่งจำนวน 2 ชั่วโมง ใบอนุญาตขับรถชนิดบ 1-4 และท 1-4 3. การอบรมต่อใบอนุญาตขับรถสาธารณะ รถยนต์สาธารณะ หรือรถแท็กซี่ รถยนต์3ล้อสาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะจำนวน 3 ชั่วโมง สำหรับประชาชนที่จำเป็นจะต้องไปติดต่อราชการที่สำนักงานขนส่ง ขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย หน้ากากผ้า และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย กรมการขนส่งทางบกเขาเปิดอำนวยความสะดวกนะครับ ให้อบรมภาคทฤษฎีผ่านระบบออนไลน์แล้วนะครับสำหรับผู้ที่จะต่อใบอนุญาตขับขี่ แล้วนำใบที่เราผ่านการอบรมตรงนี้เนี่ยไปใช้ประกอบในการต่อใบอนุญาตขับขี่รถได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ